เออเขาติดใจ
ไม่ติด
ตาแข็งแข็ง
ไม่ติดเลยอยู่กรุงเทพสบาย
ตาแข็งตาแข็งแข็งดูกัดฟันพูด
ไม่กัดเลย
เออ
ให้ให้เขาไปได้เลยหนูแบบไม่ติดเลยค่ะ
แล้วทำให้ความกังวลที่เรารู้สึกว่าเขาจะมีลูกอีกไหมอะ
<laughs> story นั้นมันจะกลับมาหรือเปล่า
อ่ะถ้าไป
โบใหญ่ช็อตโบเล็กมาก
ถ้ามีลูกไปต่างประเทศนะ
เออ
ลูกก็จะน่ารัก
เออ
เราไม่ติดเราไม่ติด พวกพี่ต้องห้ามดิโอ้โหมา
เออ
ไม่ก็หนูเปิดมาแต่กลัวจบไม่ลงพี่ก็
story เพิ่ม
เออ
อยากให้จบลง
ไม่มันเป็นมันเป็นไปเรื่อยไปเปื่อยค่ะคนไทยเราเรื่อยเปื่อย
อ่ะกิมมิกกิมมิกมุกมุกแซวแซวขำ
ใช่ เป็น
เออ
จะได้ไม่แบบเครียดอะไรเยอะกับชีวิต
เออ
แล้วเขาบอกหรือยังประเทศต่อไปที่เขาจะไปคนเดียวที่ไหน
อีอีสจะไปวะ
เอ๊ะบอกได้เหรอคะเหมือนเขาจะเซอร์ไพรส์สักอย่างแต่ว่าไม่ไม่ใช่ใน
อ๋อ
ไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วไปต่างประเทศแล้ว
เขาขออนุญาต
แป๊บ ประเทศเพื่อนบ้านก็คือต่างประเทศ
ประเทศ คือต่างประเทศ
ไปเขาเรียกว่าเออ
ไปไกลกว่านี้
ไม่ใช่ละแวกไทยแล้ว
อีกทวีปหนึ่งแล้ว ไปแบบตาฟ้าตาขาวตาแล้ว
อ๋อ ตามฟ้าตา
เออหนูก็ไม่รู้มันคืออยู่แถบไหนแบบ เออที่เป็นแบบคนสวยเขาอยู่กันน่ะ
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะเราไม่ไปเหรอ
เราแล้วเราเราเราอยู่ไหน
ตรงนี้ก็สวยอยู่นะ
ประเทศประเทศเราสวยมาก
อ่า
จะโดนอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่โดนไม่โดน
พูดไปเรื่อย
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพรีเซนเตอร์เข้าอีกตัวหนึ่งนะ
เออ
เดี๋ยวนะครับโอเคขอบคุณ ตรงนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสอง
ใครมาไอ้ใครมาก่อน
เดี๋ยวโบตรงกลางด้วยเด้อ น้องโบตรงกลางด้วยเด้อ
โอบีเลยล่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ตัดเขาเลยเนี่ย
ตรงกลางด้วยจ้า
ไม่เอา
ได้เห็นกันเลย
โบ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  โบเดินหน้ามาอีกเดินหน้ามาอีก โบข้างหน้าข้างข้างหน้า
โบโบโบ โบโบโบ โบจ้าโบ
นี่ออมหันหลังคือออมนะออม
โอเค
ออมหลิง หันหลังหันหลัง
เก็บเงินมาแล้วกันออม
แรงมาก เพชรจ้าเท่าไหร่
คือชื่ออยู่
มีไอไอต่อเหรอ ไอเหรอ
ไปนะ